ทำสมาธิ แต่ยังหายใจอยู่
อีกหนึ่งครั้งครับลู่ที่1ครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ ลู่ที่ 2ใช่ระยะ500
แชมป์เก่า
เมตรลู่ที่2มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เจ้าภาพปีหน้า
ลู่ที่3ครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
แชมป์เก่า
อันดับที่2ครับเหรียญทองระยะ500เหรียญเงินระยะ500 เมตรและสุดท้ายครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเหรียญทองแดงระยะ500 เมตรมาดูว่าอันดับจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหรียญทองเหรียญเงินเขาอยู่เหรียญเงินเหรียญทองแดงเขาก็มีดูที่ว่าทางด้านเกษตรศาสตร์ ระยะ500ไม่ติด
เอาละครับเข้า
เที่ยวนี้อาจจะขยับ หยิบติดเหรียญใดเหรียญหนึ่งก็ได้จะไปรู้ได้ยังไงเพราะตอนนี้อยู่ตรงกลาง
ไม่แน่ เข้าสู่จุดปล่อยเรียบร้อยครับพร้อมที่จะปล่อยแล้วครับในประเภทเรืออนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำ5ฝีพายหญิงรอบชิงชนะเลิศนิ่งแล้ว เกษมบัณฑิต
เพศ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เพศ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
เพศ ลุ้นอยู่อะเกษตรก็ลุ้นนะอาจารย์อำนวยก็ลุ้นอยู่
สี ออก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 มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยพี่น้องชาวเรือเรามาดูเรือผู้หญิงพายเรือกันบ้างในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งนี้ดูที่ว่าเรียกว่าปิดฉากลูกบานในระยะ200 เมตรมันมีแข่งกันอีกแล้วว่าแล้วจะเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายต่างคนต่างใส่พ่อแม่ให้ตังมากินขนมเท่าไหร่ใส่หมดกระเป๋าไม่มีเหลือแล้วดีเรี่ยวแรงเมื่อไหร่ใส่เกี้ยงเลยว่าหลังชนฝาหน้าชนกระดานแล้วดูที่ว่าจะเป็นใครต่างคนต่างซัดกันมานัวเนียนัวเนียนัวเนียเรียกว่าฝุ่นตลบกบกันมากุ้งหอยปูปลาตลบปลาไหลมันจะพาที่พอตาเจโร่ปฏิญญาโหติเรียกว่ามันคอมันเป็นมันกระดีมันกระเดินปลาหลัดปลาวานปลาฉลามยังอยู่ไม่ได้ในหนองประจักษ์แล้วไว้อยู่ไม่ได้แล้วเอาไว้เกษตรมาแล้วเกษตรเริ่มแผงนิดเกษตรแผงนิดด้วยเกษตรแผงนิดแล้วเกษตรแผงนิดอาจารย์แมวแผงนิดแล้วเป็นใครอาจารย์แมวรีบมาอาจารย์เป็นใครอาจารย์แมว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 
เข้าเส้นชัยเป็นเยี่ยงไร
โอ้ยเกษตรเกษม เกษตรเกษมเรายังไม่รู้ว่าใคร
รอผลอย่างเป็นทางการ
ระหว่างพรพระพิรุณกับพรพัทระ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าพรพัทระจะคุบได้หรือเปล่าเพราะเราไม่กล้าฟันธงและมองมาสามรายการนั่งตรงมุมนี้เปลี่ยนหมด
แต่ที่แน่ๆ แต่มกชสิครับทางด้านโน้น